ตำข้าวคลุกกะปิของแท้เลยจ้ะ นี่เป็นตาแซ่บบ่ มาขวดขวด พู้นน่ะ รสชาติบ่ต้องถามถึง จี๊ดจ๊าด แซ่บนัวไปฮอดดาวอังคารพู้นละเด้อจ้า บ่มีหยังง่ายๆ ตำน้ำพริกกะปิเสร็จ บ่ต้องตักออกเบิด ค้างไว้ในครก มักรสชาติแบบใดเพิ่มรสชาติลงไปอีก ตักข้าวมาใส่ คุเลคุเลคุเลเข้ากัน นี่ ผักเราก็จะมี แครอท ผักสีส้ม
แครอท แครอท
แครอท หมากแตง
แม่ขอกินหมากแตง
ก็มะเขือ บักนาว มักเปรี้ยว ก็เว้ากันไปเนาะจ้ะเนาะ มา กินข้าว เนี่ย
แม่ขอกินหมากแตงได้บ่
นี่คือข้าวคลุกกะปิยายดาวนะจ๊ะ ที่ตำเอานะจ๊ะ มาจ้า มากินข้าวเช้านำกัน แซ่บๆ